สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 15 กันยายน 2564 นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำช่องของแม่บ้านมากๆเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าวันนี้ร้านค้าเพิ่มมีอะไรให้เราเสียตังค์กันบ้างนะคะ <laughs> อันนี้เหนื่อยจากการทำคลิปอัปเดตกับกิจกรรมอย่าลืมไปดูกันนะอ่ะเรามาเริ่มร้านค้าเพิร์ลของเรากันกับวันนี้โอ้ชุดคุโนโหสวยกว่าที่เห็นอ่ะ สวยจริงนะเนี่ย ไม่ได้เล่นคุโนนะ แต่รู้สึกว่าสวย คืออันไหนแม่บ้านชอบแม่บ้านก็ชมนะคะ ตามนั้นอ่ะ ชุดคุโนนะคะ ชื่อชุดเงาเมฆราคา 800 บาทค่ะ สวยเนอะนมเป็นนมเลยทีเดียวอะไรเงี้ย นี่มูอาวุธก็สวย อ่ะ น้อง มีหมุนตัวกันหน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะราคา 800 บาทค่ะ ต่อไปแพ็กเกจชุดเงาเมฆราคา 1,200 บาท ได้รับชุดนี้นะคะไปเลย แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาพรีเมียมชุดไหนก็มีชุดอาโย ชุดอึนยู ชุดเคเบเรอุสแบบบี ชุดอีเกิลคราวแล้วก็ชุดแมวดำนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเริ่มต้นซีซั่น1นะคะ ราคา 801 บาท ในชุดประกอบไปด้วย เอ้ยไม่ใช่ในชุดในเซตอ่ะในเซตประกอบไปด้วยกล่องอาวุธชุดพรีเมียม1กล่องนะคะ ขยายกระเป๋า8ช่อง แล้วก็ VIP 15 วัน1อันนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนิดนึง ต่อไปแบบที่2นะคะ แพ็กเกจเริ่มต้นซีซั่นก็ราคา 1,332 บาทค่ะ ประกอบไปด้วยกล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ หรือว่าชุด Awake นั่นเอง แล้วก็แตรขาวมาในตำนาน1อัน แล้วก็ได้รับ น้องเมดนะคะ แบบซื้อขายกับคลังเก็บของไปอย่างละ1ตัวเลย ก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครแบบจะไปเล่นตัวซีซั่นเราไม่รู้ว่าแบบ ถ้าชอบชุด Awake อยู่แล้วอะไรแล้วเนี่ย2แพ็กเกจนี้ก็คือคุ้มอยู่นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็น Season Plus นะคะห่อสารพัดประโยชน์พรีเมียมราคา 480 บาทนะคะ ก็คือ ห่ออันนี้เนาะความพิเศษของมันคือปกติแล้ว VP จะราคาแค่ 330 แต่อันนี้มันราคา 480 เพราะว่าเหมือนซื้อ VP แถม Pearl เรียกว่าแถมได้ไหม <laughs> เอาเป็นว่ามันจะ เราได้ VP แล้วนะคะ เราจะยังได้ 11 Pearl อีกในทุกวันเป็นเวลา 30 วันนะคะ ก็เท่ากับรวมแล้วเท่าไหร่นะแม่บ้านตกเลขขอโทษทุกคน <laughs> ก็เอาเป็นว่าจะได้รับ11 Pearl ไปวันเป็นเวลา 30 วันนะคะ ก็คือเข้ามา on ก็จะได้รับนะคะ ก็อย่าลืม on ละกันเนาะถ้าซื้อแพ็กเกจนี้ก็คือได้ VP บวก 11 Pearl 30 วันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ราคา 180 บาท เป็นแพ็กเกจส่วนลดกระเป๋า 50% นะคะ ก็จะเป็นช่องกระเป๋าทั้งหมด 16 ช่องด้วยกันนะคะ เหลือ 180 บาท แล้วก็แพ็กเกจกระเป๋า 50 ช่องราคา 735 บาทนะคะ เป็นรวมกันเลย 50 ช่องนั่นเองนะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนึงแล้วก็จะย้ำตลอดไปนะคะสำหรับใครที่ยัง มีช่องตัวช่องกระเป๋านะคะ เกิน 192 ช่องหรือว่าจะถึงแล้วอะคำนวณดีๆเนาะเพราะว่ามันซื้อไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะคะ แล้วเราไม่สามารถมีช่องกระเป๋าเกิน 192 ช่องได้นะคะ ทุกคน โอเค ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพจัดเต็มแบบที่ 1 นะคะ ราคา 152 บาท ได้รับหินคอน 50 อัน เสียงคำรามของบาน 5 อัน แล้วก็ความชำนาญของช่าง 5 อันนะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพจัดเต็มแบบที่ 2 ราคา 380 บาท ความทรงจำของช่าง 20 อัน เสียงคำรามของบาน 10 อัน หินคอน 100 อันจ้า แล้วก็อันนี้ 1,337 บาทนะคะ แบบที่ 3 ก็ได้รับไปเลยความชำนาญของช่าง 100 อัน หินคอน 300 อันด้วยกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะลดราคาใบขยายช่องตัวละคร 50% เย่เย่เดี๋ยวแม่บ้านจะสอยเหมือนกัน เหลือไป 40 บาทนะคะ เมื่อวานว่าจะซื้ออยู่แล้วเดี๋ยวรอดูพอดีเลย โอเค เย่เย่เหลือ 40 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็อ่ะชุดชั้นในของเศษนะคะ เข้ามาแล้วหลายๆตัวเลย ราคา 140 บาท อ๋อ ชุดชั้นในใหม่ของผู้ชายนะคะ จะเป็นของเศษ Assassin Archer Striker Ninja Wizard Musa Berserker Warrior นะคะ แล้วก็แพ็กเกจเฮอร์คิวลิสอันนี้เป็นแพ็กเกจน้ำหนักนะคะ มีลดราคาด้วยเช่นกัน แต่ของแม่บ้านมันไม่คือพอแม่บ้านซื้อให้ตัวโนวาไปแล้วเนาะ ก็คือราคา 483 บาทนะคะ จะได้น้ำหนัก 50 100 150 แล้วก็อันนี้ 1,148 บาทนะคะ จะไปได้น้ำหนัก 200 250 แล้วก็ 300 นะคะ ก็คือได้ทั้ง 3 อย่างเลย แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อน อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราเคยซื้อแบบ 100 ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เพิ่มนะคะ เพราะว่ามันซื้อได้ตัวละครละ 1 ครั้งเท่านั้น ก็คือเท่ากับว่า ถ้าเคยซื้ออันไหนอันหนึ่งไปแล้ว แนะนำให้ซื้อแยกนะคะ รอแบบลดราคาเราซื้อแยกจะคุ้มกว่า แต่ถ้ายังไม่เคยซื้อเลย ก็ซื้ออันแบบมัดรวมอันนี้จะคุ้มนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราเสียเงินฟรีนะ ถ้าเกิดเราเคยซื้อไปแล้วอันใดอันหนึ่งอะค่ะ โอเค โอเค ไม่งงเนาะ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ อีเวนต์อันนี้โอเค สรุปก็คือไม่ต้องเป็นตัว season ก็กดได้ใช่ไหม ใช่ อ่ะ อันนี้สำหรับอันนี้แม่บ้านแบบอ่านในกิจการแล้วแม่บ้านเข้าใจผิดคิดว่าต้องแบบเอาตัว season มากดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอลองเอาโนวากดหน่อยเนาะ ก็คืออันนี้พูดเตือนอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปกิจกรรมนะคะ ก็คือตอนนี้ในร้านค้าใหม่นะคะ จะมี ให้เรากดไมค์100ไมค์ในทุกๆวันนะคะ เป็นกิจกรรมของ season pass ด้วยแหละ แต่ว่าเอาตัวธรรมดากดก็ได้นะคะ เนี่ยแม่บ้านกดแล้ว ก็จะมาทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็มีของคูปองลดราคา มีหินคอน มี VIP อะไรประมาณเนี้ย ก็คือโอเคอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดนะคะ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะคะ ถึง 23 กันยายนยังย้ำอยู่นะ ก็ในห่อนี้มีคูปองลดราคาหมดเครื่องแต่งกาย 300 ใหม่นะคะ อันนี้แม่บ้านยังไม่กด เพราะแม่บ้านจะรอจนถึงวันที่ 22 แล้วค่อยกดนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่รู้จะซื้ออะไรนั่นเอง แล้วก็ตำราต่อสู้วันนี้นะคะลดราคาครึ่งหนึ่งเนาะใครที่จะตีหุ่นนะคะให้มาซื้อในนี้เนาะได้ตระกูลละ1ครั้งต่อ1วันนะคะก็คือซื้อรีใหม่ทุกๆวันเนาะอ่ะ โอเค ต่อไปชุดลดราคานะคะจะเป็นชุดนินจาชุดนารุซาวะเหลือ600บาทนะคะแบบพรีเมียมแล้วก็ชุดของชุดอินยูเหลือ600บาทของคุโนะนะคะแบบพรีเมียมแล้วก็ลดราคาช่องกระเป๋านะคะทุกอันเลย16ช่องก็เหลือ264บาท8ช่อง144บาท4ช่อง80บาท1ช่อง24บาทแล้วก็น้ำหนักก็ลดราคาเช่นเดียวกันนะคะแต่เข่ามาก็ยังลดราคาอยู่นะคะเหลือ488บาทช่อน้ำหนักเนี่ย50เหลือ112บาทนะคะแล้วก็มีพวกใบขยายคลังต่างที่ต่างๆลดราคาเหลือ8บาททั้งหมดนะคะก็มาดูกันได้แล้วก็ชุดชั้นในของทุกอาชีพรู้สึกจะลดราคาหมดเลยนะคะทุกคนว้าวเหลือ84บาทเท่านั้นเอง อ่ะแล้วก็ น้ำหนักนะคะนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าใครแบบนั้นก็ซื้อแยกก็จะเป็น100เหลือ184บาทน้ำหนัก150เหลือ256บาทน้ำหนัก200เหลือ328บาทนะคะแล้วก็ชุดชั้นในของทุกตัวละครรู้สึกว่าจะลดหมดเลยนะคะก็อย่าลืมมาดูกันได้เดี๋ยวก่อนนะขอเช็คก่อน ชุดชั้นในใช่ทุกตัวละครเลยนะคะลดราคาหมดเลยนะคะไงก็มาเช็คมาดูกันได้ว่าตัวเองจะสอยชุดชั้นในอะไรนะคะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะมาดูให้โนวาเช่นเดียวกันเล็งๆไว้อยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะแล้วก็ช่องเบสนะคะอย่าลืมมาดูว่ายังมีอะไรอยู่บ้างเนาะก็ น้องไข่มังกรยังอยู่นะคะแล้วก็มีพรีเมียมไอ แพ็กเกจชุดพรีเมียมหลายๆชุดก็ยังอยู่นะคะก็ประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ร้านค้าเพิร์ลก็ มีอะไรหลายๆอย่างเหมือนจะให้หน้าสอยอยู่เหมือนกันนะคะก็โอเคอ่ะก็ แต่ชุดคุโนะสวยจริงสวยมาก ไปย้ายไปเล่นคุโนะไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ใครเสียเงินกับอะไรกันบ้างหรือว่ารออะไรอยู่ก็อย่าลืมนะคะที่แม่บ้านเตือนที่แม่บ้านบอกเรื่องร้านค้าใหม่อะไรยังไงก็อย่าลืมกันนะคะโอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย